สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา it-reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์ก็มี gaming โน้ตบุ๊กนะคะ จากทาง MSI จะมารีวิวให้ได้ดูกันค่ะ เพื่อนๆ หลายๆ คนเริ่มคิดแล้วโอ้ยช่วงนี้รีวิวโน้ตบุ๊กบ่อยจังเลย นี่มัน it-reborn หรือว่าโน้ตบุ๊กสเปคกันแน่เนี่ย คือจริงๆ แล้วถ้าเมย์ตัวใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะได้เป็นโน้ตบุ๊กสเปคแหละ โอ้ยไม่ใช่ยังจะไปแซวเขาอีก คือที่พูดถึงโน้ตบุ๊กสเปคขึ้นมาค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเราก็ได้ต่อมาจากทางเขาอะนะคะ ก็หลายๆ คนอาจจะผ่านตาจากทางเว็บไซต์ของเขาไปบ้างแล้วค่ะ วันนี้นะคะ it-reborn ของเราก็เลยอยากจะนำเสนอในมุมมองของเราบ้าง ว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันจะน่าสนใจขนาดไหน เทคโนโลยีของมันเนี่ยจะมีอะไรบ้างค่ะ ซึ่ง gaming โน้ตบุ๊กของทาง MSI นะคะ บอกได้เลยว่าเทคโนโลยีแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆ เด็ดๆ เนี่ยเขาใส่มาให้เพียบค่ะ มาดูกันเลยกับตัวนี้ค่ะ MSI GT เจ็ดสิบสอง VR DOMINATOR PRO TOBII นี่ อย่างที่เคยบอกไปนะคะในเทปก่อนหน้านี้เนี่ย ชื่อรุ่น MSI ถ้าต่อด้วย VR นั่นหมายถึงว่ามันรองรับเทคโนโลยี VR อย่างแน่นอนค่ะ ตัวกล่องนะคะก็ยังมาในโทนสีดำแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่มีหน้าตาโน้ตบุ๊กมาให้เราดูด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยยังอยู่ในซีรีส์ Enthusiast นะคะ เรื่องของความแรงหมดห่วงแน่นอน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัวดีไซน์ของมันกันก่อนเลยค่ะ สำหรับดีไซน์ของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ MSI เอาไว้นะคะ โดยวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมสีดำค่ะ แล้วก็มีลายปัดเสี้ยนแบบนี้นะคะ นี่ดูสวยงามดุดันเลย ตรงกลางค่ะ ก็มีโลโก้ MSI นะคะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้มังกรค่ะ ตัวมังกรเนี่ยจะมีไฟ LED สีขาวนะคะ เวลาที่เราเปิดเครื่อง ส่วนตัวด้านหลังเครื่องตรงนี้ค่ะ วัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ แต่ว่าจะตัดด้วยขอบสีแดงนิดนึงแบบนี้ค่ะ ดีไซน์ออกมาเป็นรูรังผึ้งด้วยนะคะทำให้ดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ถัดเข้ามาค่ะ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับระบายความร้อนนะคะ แล้วเขาก็ยังมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ มาให้ด้วยสำหรับพอร์ตแรกค่ะ เป็น Mini Display Port นะคะ ถัดมาเป็น USB สามจุดหนึ่ง ค่ะ Type C นะคะ ซึ่งก็คือตัวพอร์ต Thunderbolt นั่นเอง พอร์ต HDMI พอร์ต LAN และสุดท้ายค่ะ เป็นช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ ตัวดีไซน์ด้านข้างเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันมีslope ลงไปนิดนึงนะคะ มุมฝั่งนี้เนี่ยมันจะหนาอยู่ที่ประมาณ ห้าเซนติเมตรค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเซนติเมตรค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้าง เขาก็มีพอร์ต USB สามจุดศูนย์ นะคะ มาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ พอร์ตเลยค่ะ ถัดมาเป็น Audio Jack สามจุดห้ามิลลิเมตรนะคะ เคลือบ Gold Plate มาให้ด้วยเนี่ย สี่ พอร์ตค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นช่องสำหรับเสียบ SD card ด้านข้างอีกฝั่งนึงค่ะ ก็ดีไซน์เหมือนกับด้านเมื่อสักครู่เลยนะคะ แต่ว่าพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีเป็น USB สามจุดศูนย์ มาให้ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็เป็น Blu-ray Disc ค่ะ สามารถอ่านได้เขียนได้ บริเวณด้านหน้าตัวเครื่องค่ะ ก็มาในดีไซน์ดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยเขาก็จะมีไฟ LED แสดงสถานะมาให้ค่ะ แต่ที่เพื่อนๆเห็นเป็นเส้นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเมย์ลองเปิดฝาเครื่องให้ดูค่ะ มันจะโชว์ไฟ แอล อี ดี ขึ้นมานะคะ ซึ่งไฟอันนี้เนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับสีไฟคีย์บอร์ดค่ะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันบ้างค่ะ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วค่ะ ที่ความละเอียด Full เอช ดี เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย panel ของมันเป็นแบบ ไอ พี เอส ค่ะ แล้วก็เป็นแบบ Anti Glare ด้วยนะคะ ก็คือจะช่วยลดแสงสะท้อนค่ะ ตัวหน้าจอนะคะ เปิดได้สูงสุด ประมาณนี้เลย บริเวณด้านบนตรงนี้ค่ะ เขาก็มีกล้อง web camera มาให้ หนึ่ง ตัวนะคะ ความละเอียดของมันเนี่ยเป็นระดับ Full เอช ดี ค่ะ ที่ สามสิบ เฟรมต่อวินาที แล้วถัดลงมาค่ะ บริเวณแถบด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นแถบของเจ้าเทคโนโลยีใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Tobii Eye Tracking นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์กระจายตัวกันอยู่ สาม จุดแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาที่เราเปิดเครื่องเนี่ย มันก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี สีแดงติดขึ้นมาแบบนี้ แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ เจ้า Tobii Eye Tracking เนี่ยแหละ ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆนะคะ ในการเล่นเกม ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะใช้สายตาเนี่ยกวาดแทนเมาส์ได้เลย ในการที่จะมองหาวัตถุมองหาศัตรู object ต่างๆ ค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันบ้าง ด้านในตัวเครื่องค่ะ เขาก็ใช้เป็นพลาสติกสีดำนะคะ แต่ว่าจะมีเป็น สอง texture ค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็น texture ที่เป็นเรียบๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี touchpad นะคะ ที่อยู่บนพื้นผิวเดียวกันมาให้ด้วยค่ะ มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะคะ แยกออกมาเพื่อให้เราใช้งานได้ง่าย ๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่เลย เขาก็จะใช้ไฟ แอล อี ดี ค่ะ เป็นตัวบอกบริเวณของตัว touchpad นะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอีก texture หนึ่งค่ะ จะเป็นพลาสติกที่สากๆนิดนึงนะคะ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นแบบ chiclet keyboard ค่ะ จากทาง Steel Series ซึ่งตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะตั้งค่าสีไฟได้ผ่านทางปุ่มนี้เลย ซึ่งปุ่มนี้ค่ะเราเรียกมันว่าตัว Steel Series Engine สาม นะคะ ถ้าเพื่อนๆกดปุ๊บ สีของไฟมันก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็คือปุ่ม XSplit Gamecaster ค่ะ สามารถที่จะกด Record แล้วก็ stream สดๆได้เลย ถัดขึ้นมาค่ะ เป็นปุ่ม Cooler Boost สาม นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดเพื่อเพิ่มรอบพัดลมได้ระบายความร้อนให้กับเครื่องค่ะ เดี๋ยวเมย์ลองกดให้ดูแล้วลองฟังเสียงกันค่ะ อ่าจะสังเกตได้เลยว่ารอบพัดลมเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบอย่างทันท่วงทีเลยนะคะ ปุ่มต่อมาเป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ซึ่งเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับระบบเสียง Dynaudio นะคะ นี่เรื่องความคมชัดสมจริงของเสียงหมดห่วงแน่นอน แล้วก็ตรงบริเวณนี้ค่ะ ก็มีโลโก้ Steel Series มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งสีไฟเนี่ยก็จะปรับได้ตามคีย์บอร์ดค่ะ สำหรับอุปกรณ์ bundle ของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ เขาก็มีนี่เลย เป็นชุดอะแดปเตอร์มาให้ หนึ่ง ชุดแบบนี้ค่ะ ซึ่งน้ำหนักของมันนะคะ ทั้งเซตแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้า ขีดค่ะ ส่วนตัวน้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ รวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด กิโลกรัมค่ะ ตัวแบตเตอรี่นะคะใช้เป็นแบบ เก้า เซลล์ด้วยค่ะ ซึ่งตัว เอ็ม เอส ไอ นะคะเขาก็จะมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็ม เอส ไอ Dragon Center ค่ะ คือแอปนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปมอนิเตอร์การทำงานของเครื่องปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ง่ายๆที่แอปพลิเคชันนี้เลยค่ะอ่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะ เมย์ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้แล้วว่าสเปคของมันเนี่ยจะแรงขนาดไหน ประสิทธิภาพของมันเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะทำการทดสอบ เราก็ต้องเช็คสเปคกันนิดนึงครับ สำหรับ ซี พี ยู นี่ใช้เป็น Intel Core i7 หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช คิว นะครับ Cache แอล สาม อยู่ที่ หก เมก แล้วก็เป็น สี่ Core แปด Thread สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ สองจุดหก ครับ นี่ ส่วนการ์ดจอครับ GTX หนึ่งพันเจ็ดสิบ หนึ่งตัวเท่านั้นนะฮะ นี่ จี พี ยู Clock Memory Clock แล้วก็ตัว Boost Clock ตามนี้ครับ อ่ะ ส่วน Hard Disk นะครับ เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิก ตัวนี้ครับรองรับ NVMe ด้วย แล้วก็มี Hard Disk จานหมุน หนึ่ง เทราไบต์ครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบ โอเคครับ อ่ะ ทีนี้ครับ ทราบสเปคแล้ว มาลอง benchmark ดู เราเล่นกันที่ค่าเดียวความละเอียดเดียวนะครับ เป็น Fire Strike Ultra เอา demo ทิ้งแล้วก็ run เลยครับ กราฟิก test หนึ่ง เปิดมาที่ สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้ครับ มี ยี่สิบ ต้นๆบ้างนะฮะ แล้วก็มีลงมา สิบเจ็ด บ้างเป็นบางช่วงครับ ความละเอียดภาพชัดเจน แสงสีชัดเจนนะครับ แต่ก็จะมีอาการหน่วงให้เห็นบ้างนะครับ frame rate โดดไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็มีครับ บางช่วง ไม่น่าเชื่อครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ mobile ตัวเดียว รีดได้ขนาดนี้ ทีนี้ครับ กราฟิก test สอง นี่ เปิดมาที่ประมาณ สิบ ต้นๆ สิบเอ็ด สิบสอง อยู่ประมาณนี้ครับ มีโดดไป ยี่สิบ กว่าก็มี นี่ ประกายไฟ ควัน นะฮะ สีสันมิติ ครบถ้วนครับ ตอนนี้ครับกินไฟอยู่ประมาณสักร้อยกว่าวัตต์นะฮะ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ วัตต์ นี่แสงสีครับ นี่มีการภาพขาดได้เห็นด้วยนะครับ flare ก็สวยครับ พี ซี บางเครื่องนี่ยัง frame rate ได้ประมาณสัก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นี่ก็หรูแล้วนะฮะสำหรับ Ultra สุดท้ายครับ Combine Test เปิดมาอยู่ที่ แปด เฟรม อ่ะ มีขึ้นมา เก้า เฟรมบ้างครับ ผมจำได้ครับ ฉากนี้ครั้งแรกที่ผมลองเป็น Ultra นะครับ เป็นการ์ดจอรุ่นสมัยก่อนแล้ว ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆ เฮ้ย หนึ่งเฟรม สองเฟรมเองอะนี่ เก้า เฟรมครับสำหรับการ์ดจอโน้ตบุ๊ก คะแนนมาแล้วครับ นี่ คะแนนรวม สามพันแปดร้อยสามสิบหก คะแนนนะครับ Graphic Score สามพันแปดร้อยสามสิบเก้า คะแนนครับ กราฟิก test หนึ่ง ยี่สิบจุดสี่เจ็ด เฟรมต่อวินาที กราฟิก test สอง สิบสี่จุดศูนย์เก้า เฟรมนะครับ Physics Score เก้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนนะครับ แล้วก็เฟรมอยู่ที่ สามสิบจุดสองแปด ส่วน Combine ครับ สองพัน กับอีก สิบแปด คะแนนนะครับ เฟรมรีดมาได้ที่ เก้าจุดสามเก้า เฟรมต่อวินาที
สำหรับเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็น gaming โน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะมันมาพร้อมกับตัวกราฟิกการ์ดตัวใหม่จากทาง NVIDIA ก็คือตัว หนึ่งพันเจ็ดสิบ นั่นเอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่านอกจากมันจะรองรับเทคโนโลยี วี อาร์ ได้แล้วเนี่ย เอ็ม เอส ไอ เขายังใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า Tobii Eye Tracking มาให้อีกด้วย ก็คือตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้สายตาแทนเมาส์ในการเล่นเกมได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ออกมารองรับเกมในอนาคตเลย ตอนนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีเกมอะไรที่รองรับบ้างก็สามารถเข้าไปเช็คกันดูได้ค่ะ เล่นแล้วเป็นยังไงก็เอามาแชร์ให้เราฟังกันด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบเสียง เอ็ม เอส ไอ เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ ก็จะมีทั้งตัว Nahimic แล้วก็ตัว Dynaudio นะคะ ความคมชัด ความใสของเสียงศัตรูมาทิศไหนทางไหนรู้หมด เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับราคาค่าตัวของมันนะคะ ไม่บอกกันสักนิดนึงค่ะ อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ปลายๆนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ ที่ส่งโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้เรารีวิวกัน แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณคือกำลังสำคัญของเราจริงๆค่ะ ขอบคุณคนดูที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์และทีมงาน it-reborn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เทปหน้าเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจก็อย่าลืมติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ